สวัสดี เอฟ ซี ผู้ล่อค่อยห้าน้อยกันเนาะ โอ้ยมือนี่ห้าน้อยกะได้สิสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษบ่แตกมาหาหามือแล้วพี่น้อง เป็นจังไดคือขังแต่บุ เป่าม่อนใส่ได้บ่นี่ คือบ่แตก หอดหามือเต็มๆหรอแต่จำได้เนาะ แต่ว่าชุดอื่นแตกรับให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แตกตรงๆแตกตัวแตก ตัวจออยู่ พิเศษก็แตก วิ่งลวดก็ได้ หนึ่งสี่แตก เจ็ดหกตรงๆนะพี่น้องเลย จอเลย พิเศษเออบ่แมนเฉพาะกิจ พิเศษก็นอนอีกมือที่หาแล้ว ปกติกะ รูดเก้ารูดศูนย์ก็ได้ศูนย์พี่น้อง เก้ารูดศูนย์ก็ได้เจ็ดศูนย์พี่น้อง วี ไอ พี กะ รูดหกเจ็ดก็ได้ ก็ได้ออกเจ็ดหกเนาะพี่น้องตัวกลับก็แตกมื้อนี้แตกสองมื้อนี้แตกสอง เอฟ ซี ว่าจังใดผู้ติดตาม ลำซ้ำกันแน่บ่ ได้เฮกันบ่ ได้เฮมีดวงมีโชคมี วาสนา วาสนาบ่ได้เฮบ่ ผู้ติดตาม ติดตามแล้วก็สิโชคมันกันอยู่ดอกตีเนาะ กันว่าไปทางอื่นกันอยู่กับผู้คุณนี่ ได้มือละสามน้อยอยู่ มีแตกซ้ำมือนี่ สามน้อยก็อยู่ ได้สามน้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ บ่ลดดอก ได้ค่าปลาทูค่า หมูค่าไก่กินแล้วเนาะ รวยรายวันเนาะพี่น้องเนาะ สิ้นปีสิ้นเดือนมาจังเบิ่งกระปุกกันหยอดกระปุกไว้เด้อกำไรเด้อ อย่าฝ่าออกไปทางอื่น เอากับใส่กระปุกไว้ อาจจะได้ร่ำรวยได้ป้ายแดงกันเนาะปีหกเจ็ดอ่ะ ปีนี้ เก็บคะแนนไปซะก่อน อดเอาอีกว่ากี่เดือนก็ได้ ได้รถป้ายแดงแล้ว เอามาเบิ่งพี่น้องมันตัวใดบัดนี้เนาะวันที่สิบห้า เล่าก็บ่ออกดอกเล่าก็ มาวันที่สิบเจ็ดพุ่นปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวสิได้ปล่อยใหม่บ่เอาตัวเก่าก็บ่จักกันเอาตัวเก่าก็สิแจ้งบอกเด้อ ปล่อยใหม่กับปล่อยทับกันไปโลดว่า ของวันที่เก่าก็เอามาเล่นได้คือเก่านั่นล่ะเบิ่งวันก่อน มันออกคนละวัน เบิ่งเลขวันเข้ามาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอา มามาเบิ่งห้าน้อยก่อน มาเบิ่งห้าน้อยกันก่อนเนาะ จับคู่เลยห้าน้อยเฉพาะกิจเด้อพี่น้อง จักหน่อยจะได้เบิ่งเล่ารายวันละ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหก ห้าหก หกศูนย์ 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกเจ็ด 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 เจ็ดห้า เจ็ดห้า ตัววิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ โอ้เขียนจอกันเลย จะเทียเขียนห่างกันนะ มือนี่บ่คงที่ไป เจ็ดศูนย์ กลมเด่นเน้นเจ็ดศูนย์ ล่องเก้าเจ็ด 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 พิเศษ รับไปหามือแม่โอ้เป็นจังไหนเนาะพิเศษนี่ เอาให้ชนะเด้อ บ่มีมือที่หกดอก ต้องชนะมือนี่มือวันที่สิบห้านี่ต้องชนะ พิเศษ ห้าหก ห้าหก สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ห้า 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 สามสี่ สามสี่ แปดหก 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 ศูนย์หก ศูนย์หก วิ่ง วิ่ง ห้าหก ห้าหก สงกรานต์นี่คนก็ฉลองกันเนาะโอ้ยงานการอหย่าง ไปหาเงินมาแล้วก็มาฉลองกัน กินเหล้าเมายา คนนี่ก็ได้ จะคิดจังไดกันว่าเก็บเงินเก็บทอง ปกติ เอาเงินกินเหล้าที่มันมาลงทุนอันนี้มันจะไข่กว่าเนาะ คนนี่ก็ได้ ปกติ ปกติ จับคู่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ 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 หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด อันนี้มี นี่หกคู่เจ็ดคู่ หก สาม บางอันก็น้อยบางอันก็หลายเนาะพี่น้องบางเทีมันก็เข้ามาหลาย หกสามแล้วก็ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สามห้า สามห้า แปดห้า โอ้ยมิดเลยตัวละเสียงร้องเพลงมา พวกกินเหล้ามา ได้ยินเสียงปูจมว่องปูว่าว่อง วิ่ง วิ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดวิ่ง วิ่งศูนย์เจ็ด ก้มเน้นศูนย์เจ็ด วิ่งลูดศูนย์เจ็ด ล่องหาเจ็ด ลองหาเจ็ด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด แปดสาม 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 สามศูนย์ สามศูนย์ ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามศูนย์แล้วก็ หกสี่ หกสี่ ห้าสาม ห้าสาม เก้าแปด เก้าแปด วิ่ง วิ่ง เก้าแปด บ่แม่นวิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง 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 ผมเด่นหกเจ็ด ล่องหกสี่ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ผู้ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์ แคปหน้าจอ เล่าบ่ออกดอกพี่น้องมื้อนี้เล่าบ่มี เล่าวันที่สิบเจ็ดพุ่น บ่ฮู้จักไหมว่าเล่าสิบ่ออกเล่าบ่เปิด เอา เมื่อวันที่สิบเจ็ดจังเบิ่งอีกเนาะปล่อยไปเทื่อนึงนั่นล่ะ กับผู้เบิ่งติดตามเล่าก็เอาตัวนั้นไปซะเกินแล้วก็สิปล่อยอีกคลิปนึงต่อกันไป เบิ่งสองคลิปเดียวนี้เล่า ห้าน้อยเฉพาะกิจวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องวันที่สิบสี่เลยสามน้อยแล้ว ที่สิบห้าตั้งหลักไหมเอาเขาไหมไหม สิแตกสี่น้อยบ่ แตกมือละสามน้อยสามน้อยมาหลายมือละ น้อยพิเศษว่าแตกน้ำเขาจักเทียหามือแล้ว เอาจับคู่เด้อเฉพาะกิจเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าหก หกศูนย์เก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดห้าวิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ ล่องเก้าเจ็ด พิเศษ ตัวแตกหยาบหยาบมึนๆนี่เนาะเป็นยังไงคือหยาบคือมึนแท้ พิเศษนี่เอา ที่สิบห้านี่ต้องแตกมืออื่น พิเศษจับคู่ห้าหกสี่หนึ่งสี่ห้า สามสี่ แปดหกศูนย์หกวิ่งห้าหก กลม เน้นห้าหกล่องสามสี่ ปกติ ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสาม ห้า หกสาม ห้าเจ็ดสามห้าแปดห้าวิ่งศูนย์เจ็ด กลมเด่นศูนย์เจ็ดล่องห้าเจ็ด พี ไอ พี หกเจ็ด แปดสามสามศูนย์ สี่หก ห้าสาม แปดเก้าวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องหกสี่ อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจังได เมื่อวันที่สิบสี่กะเขาสามหน่อยอยู่เนาะมีแตกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิลำซ้ำกันอยู่ที่เนาะมี ได้ <coughs> ขากับเขากับปลากันอยู่นั่นละ บ่ได้เขามาเบิ่งมาเชียร์แล้วกะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อกดติดตามให้แน่กดนกโปให้แน่พ่อได้มีกำลังใจเนาะ เบิ่งอย่าข้ามโฆษณาเด้อเบิ่งให้ได้โฆษณาให้ได้ ครับ <coughs> สมุดปากกานี่เด้อ เพราะว่ากำลังสร้างรายได้แล้วให้ได้ค่าสมุดปากกาเนี่ยอย่าขวม อย่าขวมโฆษณาปูเด้อ เอฟ ซี มื้อนี้วันที่สิบห้ามื้อเอื้อนวันที่สิบห้าให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกันเด้อเงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน ปีใหม่สงกรานต์ให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนปี หกเจ็ดได้ออกไปแดงกันเด้อ เอฟ ซี เด้อสวัสดี